ราคาครับ
ราคาตรงเนี่ยแหละ บอกว่า662พอดี
ผมได้ยินว่า66ผมฟังว่า6,000 บาท
6621324
ครับ
นี่ไง
ใจไม่ได้เปลี่ยนมีตรงจริงนะ
ทำไมอะเลขไม่ได้เลย
กล้องเสีย กล้องมันพัง
เอาอันนี้
ครับ
ทีวี
2 9
1324
วัวเป็น50นะ
ไม่ได้เอาแค่นั้นก่อน ยืนยันก่อนสิคะยังไม่ได้ยืนยันเลย
แค่ดูชื่อก่อนนะ
ไม่ได้ต้องยืนยันก่อน
ไม่จะดูชื่อก่อนไหม พี่ว่าไง
ไปตามที่ต้นปลายทาง ก็มีตัวธนาคารยืนยันอยู่แล้ว
ผมดูง่ายป่ะ ครับ
โอเค
ได้เอาแดงเท่าไหร่
ฮะ
เอาแดงเท่าไหร่
680
แดงหน่อยใช่ไหม
ถูกเพราะว่าขาย72
ครับผม ที่จะเอาจริง
ไม่ได้ดูเราแกแหมพูดแบบพูดลดราคาฉันแหลกเลยตกใจ บอกว่า600ที่ขายราคาตกก็ยังหัวเราะอีกแล้ว